เคาะเดินหน้าประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 2 เตรียมชงเข้าครม.จ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราห้องแชร์ข่าวค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านมาพบกับเราห้องแชร์ข่าว วันนี้ห้องแชร์ข่าวก็มีข่าวสาระดีๆมาแชร์ให้ทุกท่านได้รับฟังกันอีกเช่นเคย จะเป็นข่าวอะไรนั้น ติดตามรับฟังและรับชมกันได้เลยค่ะเคาะเดินหน้าประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 2 เตรียมชงเข้าครม.ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติ เห็นชอบหลักการประกันรายได้ชาวสวนยางระยะที่ 2 อนุมัติโครงการสินเชื่อผู้ประกอบกิจการไม้ยางและผลิตภัณฑ์ วงเงิน 20,000 ล้านจ่อชงเข้าครม.เมื่อเวลา 13:30 น.วันที่ 1 มิถุนายน 2563 นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยภายหลังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติ ครั้งที่ 1/2563 โดยมีนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรีเป็นรองประธาน และนายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร่วมประชุมโดยที่ประชุมรับทราบสถานการณ์ยางพาราโลก ในช่วงการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นะคะ ไตรมาสแรกพบว่าความต้องการการใช้ยางของโลกเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วร้อยละ 19.53 สำหรับประเทศจีน ซึ่งเป็นผู้ซื้อรายใหญ่ของไทย มีการใช้ยางลดลงเกือบร้อยละ 50 ทั้งนี้ที่ประชุมเห็นชอบในหลักการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 2 ช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนพฤศจิกายน 2563 โดยยึดแนวทางการประกันรายได้ระยะที่ 1 ส่วนรายละเอียดให้การยางแห่งประเทศไทยไปพูดคุยกับทำความเข้าใจกับเครือข่ายชาวสวนยาง ทั่วประเทศอีกครั้งหนึ่ง เรื่องที่ 2 อนุมัติโครงการสินเชื่อ เป็นเงินทุนหมุนเวียนแก่ผู้ประกอบกิจการยางและผลิตภัณฑ์ วงเงิน 20,000 ล้านบาท โดยรัฐบาลสนับสนุนชดเชยดอกเบี้ยในอัตราไม่เกินร้อยละ 3 ต่อปี จำนวนไม่เกิน 600 ล้านบาท ซึ่งทั้งสองเรื่องจะต้องเสนอให้คณะรัฐมนตรีหรือครม.พิจารณาต่อไป สำหรับการบริหารจัดการปริมาณยางพาราในประเทศ นายกรัฐมนตรีได้ติดตามการดำเนินโครงการภาครัฐ ด้านตลาดและแปรรูปสินค้ายางพารา เช่น โครงการสนับสนุนสินเชื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนแก่สถานเกษตรกร เพื่อใช้ในการรวบรวมยาง ซึ่งมีกลุ่มเกษตรกรได้เบิกเงินกู้จากธนาคารการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.นะคะไปแล้ว 11,800 ล้านบาท โครงการสนับสนุนสินเชื่อสถาบันเกษตรกร เพื่อแปรรูปยางพารา ปล่อยสินเชื่อไปแล้ว 2,000 ล้านบาท และโครงการสนับสนุนสินเชื่อผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ยาง เพื่อใช้ในการขยายกำลังผลิต เพิ่มมูลค่าสินค้า มีผู้เข้าร่วมโครงการกู้เงินแล้วกว่า 14,000 ล้านบาท มีการใช้ยางพาราเพิ่มขึ้น 130,000 ตัน นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังได้เน้นย้ำเรื่องการทำสวนยางอย่างยั่งยืน โดยกำชับเรื่องการทำงานกับทุกภาคส่วน ให้กำหนดเป้าหมายร่วมกัน ซึ่งกระทรวงเกษตรได้ตั้งเป้าหมายดังนี้ 1. มีสวนยางที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน การจัดการสวนยางอย่างยั่งยืนไว้ที่ 15 ล้านไร่ ภายใน 5 ปี 2. มีสวนอย่างยั่งยืนแบบผสมผสาน ลดการพึ่งพารายได้จากยางเพียงอย่างเดียว ไม่น้อยกว่า 2 ล้านไร่ในระยะเวลา 10 ปี 3. แก้ปัญหาสวนยางในที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์ โดยส่งเสริมการทำสวนยางอย่างยั่งยืนที่เกื้อกูลธรรมชาติ ภายใต้ระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้องตั้งเป้าไว้ที่ 5 ล้านไร่ รัฐบาลตั้งใจดูแลชีวิตความเป็นอยู่ชาวสวนยาง นอกจากนโยบายประกันรายได้แล้ว ยังมีการดำเนินการในเรื่องอื่นที่เกี่ยวข้องด้วย อาทิ การลดปริมาณยางพาราในประเทศ การขยายตลาดการส่งออก การเพิ่มมูลค่าสินค้ายางพารา เป็นสิ่งที่รัฐบาลทำควบคู่กันไป และทำให้ชาวสวนยางมั่นใจว่ารัฐบาลมีกลไกให้เกษตรกร และสถาบันเกษตรกร และผู้ประกอบการได้เข้าถึงเงินทุน เพื่อการเพิ่มศักยภาพการผลิตและคุณภาพ สุดท้ายจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้น และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่ห้องแชร์ข่าวนำมาแชร์ในวันนี้นะคะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางทุกท่าน และหากมีความคืบหน้าอย่างไรทางเราห้องแชร์ข่าว จะรีบนำมาแชร์กันโดยเร็วในโอกาสหน้าค่ะ หากท่านชอบติดตามข่าวสารในทุกๆวัน ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ไว้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราห้องแชร์ข่าว ขอบคุณค่ะ ท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราห้องแชร์ข่าวค่ะ